สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อคุยเจาะลึกกันแล้วคาถากำบังกายนะครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากบทความคาถากำบังกายอำพรางกายใจด้วยธรรมะครับผม ฟังชื่อดูก็เหมือนเป็นเรื่องคาถาอาคมทำให้หายตัวล่องหน อะไรทำนองนั้นตามความเชื่อสายไสยศาสตร์ไทยเลย แต่เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูนะครับว่ามันมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องล่องหนหรือเปล่า ทั้งเรื่องความเชื่อ เรื่องวิธีใช้ หรืออาจจะมีแง่มุมอื่น ๆ ซ่อนอยู่
ค่ะ คือจริงๆ แนวคิดเรื่องการเอ่อทำให้ตัวเองหายตัวไปหรือว่ากำบังตัวให้พ้นจากอันตรายเนี่ยมันมีมาแต่โบราณนะคะ ในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลย ของไทยเรานี่ก็มาในรูปแบบคาถาอาคมนี้แหละค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะเหมือนกัน
ครับ อย่างแรกเลยตามข้อมูลที่ได้มานี้คือคาถานี้ใช้เพื่ออะไรนะครับ อธิษฐานให้เอ่อศัตรูมองไม่เห็นตัวเรา
ใช่ค่ะ ให้ให้ศัตรูมองไม่เห็น หรืออาจจะทำให้เขาสับสน เล็งเป้าหมายผิดพลาดไปอะไรแบบนั้น
เหมือนสร้างม่านพลังบางอย่าง แล้วที่เขาใช้คำว่า ซ่อนตัวในพลังแห่งธรรมในบทความนี้มันเอ่อมันหมายถึงอะไรครับ พอจะอธิบายได้ไหมครับ
อืมคำว่าพลังแห่งธรรมเนี่ยนะคะ ในบริบทนี้น่าจะหมายถึงว่าพลังของคาถามันจะขลังได้ ก็ต่อเมื่อคนใช้เป็นคนมีศีลมีธรรมนะคะ คืออาศัยพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เป็นเกราะป้องกัน ไม่ใช่แค่เรื่องเวทมนต์เพียวๆ ซึ่งอันเนี้ยเราจะเจอเอ่อเงื่อนไขแบบนี้ในคาถาไทยเยอะเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือพลังที่ได้มาต้องใช้ในทางที่ถูกที่ควรด้วยว่างั้นเถอะ ซึ่งในข้อมูลก็บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าห้ามเอาไปใช้ผิดๆอย่างไปลักขโมยหรือไปหลอกลวงคนอื่น
ใช่ค่ะ
ครับ ไม่งั้นคาถาจะเสื่อม อันนี้ก็เหมือนเป็นเอ่อข้อบังคับทางศีลธรรมในตัวเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นเหมือนกติกาที่มาพร้อมกับความเชื่อนั้นๆเลย แล้วก็นะคะ นอกจากเรื่องการท่องคาถาแล้วเนี่ย ก็ยังมีความเชื่อเรื่องการใช้ร่วมกับพวกวัตถุมงคลด้วย อย่างในบทความเขาก็พูดถึงตะกรุดตำบัง ที่เป็นโลหะม้วนๆเล็กๆอะค่ะ หรือไม่ก็ผ้ายันคลุมตัว พวกนี้ก็ต้องผ่านการปลุกเสกมาก่อนนะคะ คือให้ครูบาอาจารย์ที่ท่านเชี่ยวชาญ ประจุพลังให้
โห แสดงว่าไม่ใช่แค่ท่องคาถาจะเสริมแต่ต้องมีของมีองค์ประกอบอื่นมาเสริมด้วย แล้วตัวคาถาที่เขานิยมใช้กันล่ะครับ ที่ในข้อมูลยกมานี่คือบทไหนครับ
บทที่เขายกมาก็คือ เอ่อนะโมพุทธายะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะคะสะ ปิตุภูโต มาตุภูติ โอมมลายันตา สัมภควาค่ะ
ครับผม แล้ววิธีใช้เบื้องต้นล่ะครับ ต้องทำยังไงบ้าง
วิธีใช้ง่ายๆ ก็คือให้ตั้งใจให้สงบก่อน อาจจะหลับตาทำสมาธิสักครู่ แล้วก็ท่องไป สาม จบ เจ็ด จบ หรือ เก้า จบก็ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้กำบังตนจากอันตราย
ทีนี้เเอ่อมีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ คือในข้อมูลเขาบอกว่าแม้จะเป็นเรื่องไสยศาสตร์เนอะแต่บางคนก็เอาไปปรับใช้เพื่อสร้างความมั่นใจเฉยๆ ก็มีแบบว่าเวลาไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย หรือรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ท่องเพื่อให้ใจมันนิ่งขึ้น หรือบางทีก็ใช้เป็นอุบายในการทำสมาธิไปเลย อันนี้มันเหมือนเปลี่ยนจากเรื่องเอ่ออิทธิฤทธิ์มาเป็นเรื่องทางจิตวิทยาหรือการฝึกใจแทนได้ไหมครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงความหมายที่อาจจะลึกกว่านั้น ที่ในบทความเขาเรียกว่ากำบังใจด้วยธรรมะ คือมันอาจจะไม่ใช่แค่การกำบังเอ่อร่างกายเนื้อเนื้อนี่จากศัตรูภายนอกนะคะ แต่เป็นการปกป้องใจของเราเองนี่แหละ จากศัตรูที่อยู่ข้างใน คือพวกกิเลส ตัณหา ความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือความคิดฟุ้งซ่านต่างๆนะคะ
อ๋อหมายถึงว่าเราใช้สติกับธรรมะมาเป็นเครื่องกำบังใจแทนตัวคาถาเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือใช้สติรู้ทันอารมณ์ตัวเอง ใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผล ใช้หลักธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยว ไม่ให้ใจเรามันแกว่งไปตามสิ่งเร้า อันนี้มันก็เป็นการยกระดับความหมายของคำว่ากำบังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ จากเรื่องทางโลก ทางไสยเวท ไปสู่การปฏิบัติทางจิตวิญญาณเพื่อความสงบข้างใน ซึ่งก็ตรงกับหลักพุทธศาสนาเลย
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นคาถากำบังกายที่ว่านี้ก็มีหลาย layer เลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่ความเชื่อชาวบ้านเรื่องหายตัวป้องกันภัยทางกาย ไปจนถึงข้อคิดทางธรรมะเรื่องการดูแลใจตัวเอง
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความซับซ้อนของความเชื่อในสังคมไทยเราได้ดีนะคะ ที่มันผสมผสานกันไปหมด ทั้งเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องศีลธรรม แล้วก็เรื่องปรัชญา
อืม น่าคิดตามจริง ๆ ครับ
แล้วถ้าเรามองในยุคปัจจุบันนะคะ ที่ภัยอันตรายมันอาจจะไม่ได้มาในรูปของศัตรูที่เราเห็นตัวตนชัดเจนเสมอไป แต่มันมาในรูปของข้อมูลข่าวสารที่มันเยอะแยะไปหมด สิ่งเร้าทางอารมณ์หรือความกดดันต่างๆ เนี่ย การฝึกกำบังใจให้เรามีสติ รู้ทันตัวเอง ใจสงบไม่หวั่นไหวง่าย ๆ เนี่ย อาจจะเป็นการเอาภูมิปัญญาเก่ามาปรับใช้ที่มันเอ่อจำเป็นมากๆ แล้วก็มีพลังมากๆ ในโลกทุกวันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าจะเก็บไปลองคิดกันต่อดู อ๋อ แล้วในข้อมูลเขายังบอกด้วยนะคะว่าคาถาทำนองนี้จริง ๆ ก็มีในสายครูบาอาจารย์อื่น ๆ อีกเหมือนกัน อย่างเช่น สายหลวงพ่อกวย หลวงพ่อเดิม หรือทางล้านนาก็มีค่ะ ซึ่งแต่ละสายก็อาจจะมีรายละเอียดตัวคาถาหรือเคล็ดวิชาที่ต่างกันไป อันนี้ใครสนใจก็อาจจะลองไปค้นคว้าเพิ่มเติมกันดูได้ค่ะ